รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ LIFE VARIETY สัปดาห์นี้นะคะ ยังคงมีเรื่องราวและสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมเลยค่ะ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยมาพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ แต่จะเป็นใครและมาพูดคุยกันเรื่องอะไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับวันนี้ผมชวนคุณไปที่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเราจะไปสนทนากับผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะฮะที่จะให้มุมมองกับเราในเรื่องของการช่วยกันทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาให้มีความน่าเคารพเลื่อมใสตลอดไปครับตามผมมาครับเดี๋ยวเราไปสนทนากับท่านด้วยกันทั้งคู่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
ค่ะ
เอ่อเรียนถามนะครับเมื่อสักประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาที่พุทธสมาคมได้จัดงานใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่หอประชุมกองทัพเรือ
ค่ะ
ครับ งานครั้งนั้นเนี่ยครับวัตถุประสงค์หลักๆคืออะไรยังไงครับ
เนื่อง ค่ะ ก็คือเนื่องจากว่า พุทธสมาคมของเราพอดีครบรอบ เก้าสิบปี
ครับ
แล้วเราก็มีการประชุมทั่วราชอาณาจักรแล้วในเวลาเดียวกันเราก็ฉลอง
ครับ
เก้าสิบ ปีด้วยที่ครบนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็วันนั้นรู้สึกจะมีองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นประธานในงานด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ มาเป็นประธานในงานค่ะแล้วก็ได้แจกโพธิ์ทองคนต้นแบบเป็นรางวัล
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นใบโพธิ์จากต้นพระศรีมหาโพธิ์เลย
ครับผมครับ
แล้วก็ไปชุบทองยี่สิบสี่เค
ครับผมอันนั้นคือแจกให้กับ
แล้วก็มาประกอบ บุคคลที่อุทิศตัวเองเนี่ยเพื่อพระพุทธศาสนา
บุคคล ครับ
ซึ่งเราก็จะเขียนจดหมายผ่านผู้ว่าทุกจังหวัดให้หามาให้จังหวัดละคนที่คนที่
ครับ ครับผมก็คือทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ทั่วประเทศนั้น
จังหวัดละหนึ่งคน
จังหวัดละหนึ่งคนค่ะ
ครับผม
และในเวลาเดียวกันเราก็มีรางวัลอยู่สาม
ครับ
สามประเภท คือประเภทหนึ่งก็คือเนี่ยผู้ที่อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา ก็ จังหวัดละหนึ่งคนแล้วก็มีประเภทที่สองเนี่ยก็คือผู้ที่เสียสละแล้วก็มาทำงานเผยแผ่พระธรรมคำสอน
ครับ
ก็จะมีพวกทั้งพวกนายกแล้วก็พวกอาจารย์ที่สอนพระอภิธรรมทั้งหลายซึ่งที่พุทธสมาคมเนี่ยเราจะเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักใหญ่
ครับ
เนื่องจากว่ามีผู้จบพระอภิธรรมจากที่นี่ ท่านหลวงบริบาลเวชกิจเนี่ยท่านจบจากที่นี่แล้วท่านเห็นประโยชน์ของพระอภิธรรม ท่านก็เลยทิ้งที่ดินสองร้อยกว่าไร่ให้เราแล้วก็เขียนเหมือนกับเป็นพินัยกรรมเลยว่าให้นำดอกผลมาใช้ในการเรียนการสอนพระอภิธรรม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งขณะนี้เราก็ยังใช้อยู่ประมาณ สิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่ดินที่ดินที่พูดถึงนี่คืออยู่ที่ที่ไหนนะครับ
เอ่ออยู่ที่บางปะกงค่ะอยู่ใกล้
แล้วปัจจุบันนี้ใช้ทำประโยชน์อะไรกับที่ดินนั้นฮะ
ค่ะเราก็เช่าให้โรงงานมีทั้งโรงงานโรงพิมพ์มีทั้งเอ่อเป็นโกดังเก็บของด้วยเพราะสองร้อย
ก็คือใช้ดอกผลจากตรงนั้นมาสนับสนุนกิจกรรมทางพุทธศาสนา
โจกตรงนั้นค่ะ ค่ะซึ่งซึ่งปีหนึ่งเราก็ได้ประมาณสิบกว่าล้าน
ผมทราบมาว่าทางทางพุทธสมาคมเนี่ยก็จะมีการทำเรื่องเกี่ยวกับ พระไตรปิฎกนะครับที่จะเผยแผ่ออกไปให้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
บุคคลทั่วไปช่วยกรุณาลงนี้ให้ฟังสักหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเรามีหนังสือซึ่งออกไปแล้วโดยโดยดิฉันเอง
ครับ
นะคะ เราออกไปแล้วสี่เล่มซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับสังเวสีนะคะเราออกเล่มแรกก็พุทธเจติยะ
ครับ ครับ ครับ
ธรรมเจติยะสังฆเจติยะสามเล่มและอีกเล่มหนึ่งเล่มเล่มที่หลังเนี่ยก็จะเป็น
ครับ ครับ
ประวัติของพระพุทธเจ้าสมัยครั้งพุทธกาล
ครับผม
ซึ่งออกไปอย่างละหมื่นเล่มโดยโดยทุนดิฉันเองออกไปให้
ครับ ครับ
เราก็ทำไปแล้วสี่หมื่นเล่ม
ครับ
คราวนี้พอมาถึงครบเก้าสิบปีก็ทำรวมหมดเลยทั้งเล่มเป็นเป็นหนังสือพุทธพุทธ
ครับ
เกี่ยวกับ
สังเวชนียสถานทั้งสี่
สังเวสีแล้วก็พุทธประวัติด้วยรวมหมดอยู่ในเล่มเดียวกัน
ครับผม ครับผมครับผมครับ โอเค
แจกเราก็แจกให้กับเครือของเราทั้งหมดซึ่งมีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เครือ
ครับ คือพุทธสมาคมทั่วประเทศโอเคครับผม
ทั่วประเทศ ค่ะ ทั่วประเทศเพื่อจะให้เขาได้มีความรู้ทางด้านธรรมะจริงๆ
ครับ
คือหนังสือนี่ก็จะจากพระไตรปิฎกโดยตรงเลย
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็จะให้เขาเนี่ยเอาหนังสือเนี่ยไปแจก ในจังหวัดเขาด้วยนะคะพระ
ครับครับ
พุทธสมาคมก็ได้ พิมพ์ดิฉันทั้งหมดเนี่ยพิมพ์หมื่นเล่มแล้วก็แบ่งให้ พุทธสมาคมก็รับไปห้าพันเล่มดิฉันก็รับมาห้าพันเล่ม
ครับผม ก็คือจะแจกจ่ายไปทั่วประเทศ
ค่ะ จะแจกไปทั่วประเทศเลยค่ะเพื่อให้คนให้คนมีความรู้
นะครับ ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งถ้าอ่านแล้วแทบจะรู้เรื่องอินเดียทั้งหมดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหมดเลย
ครับผม
คือทั้งสังเวสีก็จะอยู่ในนั้นแล้วก็ประวัติพระพุทธองค์ก็จะอยู่ในนั้นหมด
ครับ อันนี้ก็คือไม่ได้หมายถึงแต่ว่าจะมีอีกเล่มคือเป็นพระไตรปิฎก
ไม่ค่ะอันนี้ก็มาจากพระไตรปิฎกนั่นเอง
อ๋อ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แปลพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แปลพระไตรปิฎกแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อโอเคเป็นหนังสือที่โอเคครับ
อินเดีย
ครับ ครับ
สังเวสีนี่แหละค่ะค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
แล้วก็พุทธประวัติด้วยสมัครแห่งพุทธกาล
ครับผม ครับทีนี้เมื่อสักครู่ที่พูดถึงเกี่ยวกับพระไตรปิฎก
ค่ะ
ทางพุทธสมาคมได้ทำพระไตรปิฎกอะไรยังไงให้กับสาธารณชนได้มาอ่านมาใช้มาอะไร
ไม่หันหนังสือพวกนี้เรามาจากพระไตรปิฎกหมดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแต่เพียงว่าไม่ได้แปลพระไตรปิฎกเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ไม่ได้แปลพระไตรปิฎกแต่ทำเป็นเรื่องของสังเวสีที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ได้อย่างไร
โอเคครับผม ครับครับ
และหลังจากตรัสรู้แล้วก็ไปสังเวสียังไงอะไร
ครับ ครับครับครับโอเคก็เพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถจะไปหาอ่านได้ที่ พุทธสมาคมต่างๆซึ่งอยู่ในทั่วประเทศนะครับ
สมาคมเครือค่ะ ค่ะค่ะแล้วเราก็จะให้ทางพุทธสมาคมเครือเนี่ยสามารถแจกจ่ายไปตามโรงเรียนตามอะไรที่ต่างๆได้ด้วย
ครับ ครับผม อ๋อจากโรงเรียนได้ด้วยแสดงว่าต้องทำจำนวนมหาศาลเลยนะครับเพราะโรงเรียน
อ่าแจก ก็เป็นหมื่นเล่มไงฮะค่ะ
โอเคคือหนึ่งเล่มเนี่ยก็คือจะบรรจุทุกอย่างไว้ในหนึ่งเล่มเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับผมผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะแล้วก็สามารถจะเอาไปแจกจ่ายได้หมด
โอเค โอเคทีนี้ถ้าสมมติโรงเรียน ดูรายการอยู่เนี่ยนะครับถ้าสนใจประสงค์จะอยากได้นี่เนี่ย
ค่ะ ถ้าโรงเรียนต้องการจะได้ไปเพื่อสอนเนี่ยเราจะให้ฟรีค่ะ
ครับ ครับ โอเคครับผมแต่ถ้าสมมติเป็นประชาชนทั่วไป
ค่ะ อ่าประชาชนอ่ามีจำหน่ายเล่มละหนึ่งพันบาท
มีจำหน่ายเล่มละ หนึ่งพันบาท นะครับแต่ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยเราจะแจกจ่ายให้โรงเรียนไปไว้ตามห้องสมุดเพื่อในการค้นคว้า
อ่า จ่ายให้หมดค่ะค่ะตามห้องสมุดใช่ อ่าโรงเรียนละหนึ่งเล่มนะ
นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ท่านนายกพุทธสมาคมได้บอกเรานะครับก็อันนี้ก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่จะพยายามเผยแผ่
ค่ะ แล้วก็
เรื่องหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาแล้วก็สังเวชนียสถานทั้งสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในเวลาเดียวกันเราก็พยายามพุทธสมาคมขณะนี้กำลังจะเคลื่อนประเทศไทยให้เป็น ศูนย์กลาง สมถะและวิปัสสนาโลกค่ะ
ครับ ครับ
นะคะซึ่งอันนี้เราถือว่าหลวงปู่มั่นซึ่งเป็น วิปัสสนาจารย์เอกของโลกเลยนะคะเพราะว่าท่านได้รับการยกย่องจากยูเนสโก
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็ได้ทำเรื่องนี้มา
ครับ
สักครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
พอดีดิฉันก็เป็นกรรมาธิการทางด้านศาสนากับท่านสมพรกับท่านพลตำรวจเอก
ครับ
พิชิตกวนเตชะคุปในสภานะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็พรรคพวกเราก็ได้ช่วยกันทำมาแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับ
ดิฉันก็ ระดมพรรคพวกเก่าเนี่ยมาช่วยกันทำก็จะพยายามทำต่อ ทางด้านสมถะและวิปัสสนากรรมฐานให้ประเทศไทย
แล้วศูนย์ศูนย์ที่พูดถึงเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ไหนฮะจะกระจายอยู่ในทั่วประเทศหรือว่าจะต้องมีศูนย์กลางอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ คงคงศูนย์กลางก็คงจะอยู่อยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าเรารอบๆนี้เราก็เริ่มเช่าเข้ามาหมดแล้วนะ
ที่พุทธสมาคมที่เนี่ยนะครับ อ๋อโอเคครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะมีการปฏิบัติทุกเดือน
ครับ ครับ
ค่ะถ้าผู้ใดสนใจก็เชิญนะคะเพราะว่าเราจะ
โอเคครับ
เริ่มแรกอาจจะปฏิบัติเดือนเว้นเดือนแต่หลังจากนั้นก็คงจะทุกเดือน
ครับผม
ซึ่งจะมีอาจารย์เก่งมากที่จะมาสอน
ผู้ที่สนใจนี่ติดต่อมาที่พุทธสมาคมได้
ได้เลยได้เลยค่ะ
มีค่าใช้จ่ายมีอะไรยังไงฮะ
ก็มีค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่ามันจะต้องมีค่ากินอยู่เพราะเราคงจะให้อยู่
ครับผม
เอ่อเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากว่าให้ให้อยู่แค่สักสองคืนเท่านั้นเองก็คือคืนวันศุกร์
ครับ ครับ
แล้วก็ออกวันอาทิตย์
หมายถึงพักในบริเวณนี้เลยเหรอครับ
ฮ่าฮ่าเราจะมีรถ
แสดงว่าต้องมีที่พักมีที่อยู่อาศัยให้เลยนะครับโอเคครับ
มีค่ะมี ค่ะค่ะ ค่ะเพราะว่าจะเราจะให้ให้มาวันศุกร์เย็นแล้วก็ออกวันอาทิตย์บ่ายเย็นอะไรเงี้ย
ครับผม ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่พุทธสมาคมได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเสียงานเสียการด้วยเพราะเราจะเอาวีคเอนด์เป็นเป็นเริ่มแรกนะคะ
โอเคครับผม ได้ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้กราบเรียนถามท่านนายกพุทธสมาคมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าคร่าวๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
เอ่ออยากจะเรียนเชิญนะตอนนี้นะครับก็คือหนังสือเกี่ยวกับสี่สังเวชนียสถานรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธองค์นะครับ
ค่ะ เรียก เรียกว่าปูชนียะคือหนังสือเล่มนี้เล่มใหม่เนี่ยเราเรียกว่าปูชนียะ
อาหาชื่อ ปูชนียะอย่างที่ผมเรียนนะครับ หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานโรงเรียนเนี่ยครับเราแจกให้ฟรีนะครับแต่ถ้าผู้ชมทั่วไปอยากจะได้ก็ติดต่อมาที่พุทธสมาคมนะครับเพื่อจะหาซื้อไปอ่านนะครับราคาเล่มละ
อ่าค่ะ
หนึ่งพัน บาทวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกพุทธสมาคมอย่างสูงครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะชวนคุณไปสนทนากับท่านเลขาธิการของพุทธสมาคมครับพักสักครู่ครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
ครับผม
เรียนถามอาจารย์อย่างนี้ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ มองศาสนาพุทธด้วยสายตาที่ ต้องบอกว่าไม่ค่อยเคารพไม่ค่อยเลื่อมใสไม่ค่อยนับถือไม่ค่อย
ครับ
จะมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะ
ครับ
ในฐานะที่อาจารย์เป็นเลขาธิการของพุทธสมาคมเนี่ยครับปัญหาเหล่านี้ผมเชื่อว่าทางพุทธสมาคม
ครับ รับทราบ
น่าจะเคยหารือกัน
เคย เคยเห็น
มีมี ทางออกของปัญหาอะไรบ้างไหมครับที่ที่หารือกันครับอาจารย์ครับ
มองอย่างสบายๆเลยกันนะฮะ
ครับครับ
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม
พระธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ไว้ก็ ชัดเจน
ครับ
ถูกต้องครบถ้วน
ครับ ครับ
ดีแล้ว
ครับ
มันเป็นเรื่องของมนุษย์ แปดพัน ล้านคน พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ เรื่องจิตเรื่องอภิธรรมของสัตว์อื่น
อืม อือฮึ
แต่เป็นเรื่องสัตว์ที่เรียกว่ามนุษย์ หรือมนุษย์
ครับ
ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Homo sapien
อือฮึอืม
sapien sapien แปลว่าผู้ฉลาด
ครับผม
ดังนั้นการที่ถามว่า คนบางกลุ่มบางคนแสดงอาการ อันนั้นก็เป็นเรื่องของปกติ
อืมอือฮึ
แต่ต้องถามก่อนว่าสังคมไทย มีประชากรเจ็ดสิบล้านคน
ครับ
กรุงเทพสิบล้านคน มีความเจริญรุ่งเรืองมีบ้านช่องห้องหอเรือน ต่างๆตึกเต็มไปหมดตึกระฟ้า รถราความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเต็มหมด
ครับ
สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆต้องมองเฉพาะประเด็นกันคือเมื่อเรามองประเด็นในภาพรวมแล้วจะพบว่าประเทศไทยเจริญก้าวหน้าตามปกติ
ครับ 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 ครับ
ใครจะว่าเศรษฐกิจตกต่ำเศรษฐกิจสู้คนรู้ผมไม่คิดอย่างนั้นแต่ผมคิดว่า
ครับ
พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า
ครับ ครับ
นิ่ง
ครับ
แล้วก็มี ความสมบูรณ์สูงสุดตามรูปแบบดั้งเดิมของเขา
ครับ
สิ่งที่เราเป็นห่วงและเราเจอกันในสังคมเรื่องโน้นเรื่องมันเป็นพฤติกรรมของคนที่ต้องบอกตามตรงว่าคนเรามันมีหลายแบบ
ใช่ครับ
ทีนี้โซเชียลต่างๆก็แรง
อือฮึ
หรือมีบริบทที่เก่งขึ้นดีขึ้นเป็นการพัฒนาของเขา
อืม
การสื่อสารต่างๆจึงออกมาในภาพที่คนฟังแล้วไม่สบายใจ
ครับ
เลยตีขลุมไปว่าคนไม่ได้นับถือหรือไม่สนใจศาสนาแต่จริงๆแล้วพฤติกรรมของเขาทุกคนทั้งคนดีและไม่ดีอยู่ในกรอบของพระพุทธธรรมทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ผมจึงมองว่าเราอย่าไปเป็นห่วงแต่เราต้องมาแก้ปัญหากันที่เหตุ
ครับ
เรามองว่าเหตุของเรื่องทั้งหมดที่เด็กแสดงอาการอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะมันมาจากเหตุอะไร
อืม
คนบางคนทำตัวไม่เหมาะสม
ครับ
ยกตัวอย่างตรงๆก็คือว่า
ครับ
เห็นว่าพุทธบริษัทสามเนี่ย
ครับ
นะครับไม่ใช่สี่นะ
ครับ
เราเถรวาทมีแค่สามกลุ่มอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านเนี่ยที่เรียนรู้ธรรมะเยอะขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็ทำตัวดีไปคนที่อาจจะไม่เรียนแต่รู้ศีลห้าบ้างก็อยู่ในรูปที่ดีแต่บางอย่างของกลุ่มคนที่บวชเป็นพระ
ครับ ครับ
นะครับอาจจะถูกสื่อสารออกไปเฉพาะมุมที่ไม่ดี
ครับ
มันเป็นเรื่องปกตินะคนเราชอบสนใจสิ่งที่ไม่ดี
อืม อืมใช่ครับ
นะครับ
อืม
พอสิ่งที่ไม่ดีก็ตื่นเต้นกันถ้าเราจะช่วยกันในเรื่องแบบนี้นะครับก่อนที่จะสื่อสารข่าวสารอะไรในเชิงแบบนี้
อืม
ตรวจสอบกันก่อนว่าจริงเท็จแค่ไหนหรือเป็นการสร้างประเด็นให้เกิดเนื้อข่าวขึ้นมา
อืม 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 อืม
ให้ตัวเองในสื่อสื่อโซเชียลเนี่ย
อืมอืม
ได้มีอะไรบางอย่างที่ดูตื่นเต้น
อืม
แต่ลืมนึกไปว่าสิ่งนั้นมันกระทบต่อภาพของคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ซึ่งเรียกว่าภิกษุ
ครับ
นะครับแต่พระภิกษุดีๆมีมากมายครับ
อืม ใช่ คือคนมองว่าคนที่จะเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ควรจะต้องละเรื่องทางโลกได้
ครับผมครับ
ไม่ทำให้มันเป็นที่ติฉินนินทาในทางโลกเนี่ย
ครับผม ครับ
มันก็ต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นใช่ไหมครับแต่อันที่สองคืออย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย
ครับผม จำเป็น ครับผม
คือภาพที่มันหลุดมาเนี่ย
ครับ
โอเคถ้ามันพิสูจน์ได้ว่ามันภาพจริงไม่ได้มีการตัดต่อแล้วมันเกิดมาจากพฤติกรรมของ
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับ
ของสงฆ์รูปนั้นๆหรือว่าจริงๆจริงๆก็ต้องถือว่าหลุดจากความเป็นสงฆ์ไปแล้วครับเมื่อผิดแบบนั้นนะครับ
รูปนั้นเท่านั้น ใช่ ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าเป็นคนแค่โกนหัวแล้วห่มเหลือง
ใช่ครับ
แล้วมันผิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดสังคมตั้งคำถามคือผมเข้าใจว่าพระดีๆเนี่ยเยอะมากนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ เยอะครับ
พอเวลามันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
คนก็จะมองมองมองเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ขยายความ
ครับ ครับ
เนี่ยครับอาจารย์ครับเนี่ยคือประเด็น
ผมจึงอยากจะเรียนว่า คนเรานะครับ ดูตัวเองเสียก่อนว่าเราเนี่ยอยู่ในกรอบของธรรมะ
อืม ครับ อือฮึ ครับ
แล้วหรือยัง
อือฮึ
ถ้าเราอยู่แล้วเราทำดีแล้ว
ครับ อืม
เราก็เป็นตัวจักรที่ดีของกลไกอันนั้นนะ
ครับ อือฮึ
เมื่อเราทำดีแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคล้ายๆไม้ซี่
อืม
รวมกันเป็นก้อนใหญ่ก็เป็นไม้สุงที่ดีได้
ครับ อือฮึอือฮึ
นะครับ อย่าไปติฉินในสิ่งที่ว่า เออ คนหนึ่งเลว เลวทั้งหมดไม่ใช่
อืมอืมไม่ต้องเหมารวม
นะครับไม่ใช่เหมารวมต้องแยกแยะ
อืมอืม
แล้วก็แยกแยะแล้วก็ต้องให้ความสำคัญ ให้ความเคารพต่อสิ่งที่เรากำลังสื่อสารอยู่นะ
อืม
ว่าจริงเท็จแค่ไหน
อืม
เพราะบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงแต่
อืม
แต่ว่าสร้างพฤติกรรมเพื่อความสนุกสนานออกไป
ครับใช่
พระที่หรือคนที่บวชเข้าวัดเนี่ย ทำไมจึงเป็นอย่างนี้
อืม
เราอย่าไปโทษพ่อแม่พี่น้องเขา
อืม
แต่เราต้องโทษระบบของเราที่ไม่สนับสนุนให้พระดีๆเข้ามาบวช
อืม ครับ
คนที่เข้ามาบวชเนี่ย รัฐบาลเนี่ยถ้าจะเอาให้จริงจังขึ้นมา
ครับ
รัฐบาลต้องอุดหนุน
ครับ
ส่งเสริม
ครับ
ให้ ให้ผู้ชายนะฮะ
ครับ
ที่ มีสุขภาพสุขสมบูรณ์ร่างกายปกติทุกอย่างตามพระพุทธธรรมเลยนะครับ
ครับ
เข้ามาบวช
ครับ
อุดหนุนในรูปแบบก็เช่น leave on pay
อือฮึ
ให้
ครับ live อืม live เอ่อ live without pay ครับอืมครับ
ลางานได้รับเงิน แบบข้าราชการนะครับนะไม่ใช่ว่าเออมาบวชฉันไม่ให้จ่ายเพื่อจ่ายตังค์ให้อันบริษัทถ้าจะต้องถ้าจะช่วยต้องช่วยแบบนี้
ครับ อืมครับเข้าใจ
รัฐบาลก็ต้องอุดหนุนแบบนี้
ครับ
แล้วทำให้วัดเนี่ยจะได้มีพระดีๆเข้ามามากขึ้น
อืม
นะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยวัดไหนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น สร้างเทพสร้างอะไรไว้ในวัดเนี่ยวัดเหล่านั้นจะต้องถูกตัดออกจากบัญชี
ครับ
ที่ความเป็นวัดแล้วก็ไม่ให้พระสงฆ์ไปจำวัดจะได้ไหม
ครับ ครับ
นะครับ เรื่องที่สองก็คือว่าพระพุทธธรรมเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระราชทานพระไตรปิฎก
ครับ ครับ
ให้กับวัดไปต่างๆไปเยอะ
ใช่
แต่ถามว่าพระไตรปิฎกอยู่ที่ไหน
เก็บไว้ในตู้ครับเก็บไว้ในตู้
จะถูกล็อกกุญแจใส่และกุญแจก็เหน็บเอวเจ้าอาวาสอยู่
ใช่
สิ่งเหล่านี้ผิด
ใช่ครับอืม
นะครับ เราจะต้องเอาพระไตรปิฎกมาแผ่ไว้ในศาลาหรืออะไรก็ให้ทุกคนหยิบฉวยขาดหรือเสียหายก็ซ่อมซื้อใหม่ได้มันทำและตอนนี้โซเชียลเนี่ยก็มีพระไตรปิฎกเต็มไปหมด
ครับ ก็มาซื้อใหม่ได้ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
เราต้องส่งเสริมอย่างนั้น แต่จริงๆผมว่ามันมีหลายเรื่องที่รัฐบาลต้องช่วยนะครับหรือหลายหน่วยงานต้องช่วยในการอุดหนุนให้เกิดพระดีๆขึ้นมา
ครับ
พระนี่มีศีลตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อไม่ปฏิบัติเนี่ยเจ้าอาวาสหรือพระวินัยธรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็ต้องทำหน้าที่ต้องช่วยกัน
ครับ
นะชาวบ้านสื่อสารว่ามีอย่างโน้นมีก็เข้าไปดู
ครับ
นะครับ เมื่อเข้าไปดูแล้วเนี่ยจริงอย่างไรสำนักพุทธประจำจังหวัดก็ต้องเข้าไปจัดการ
ครับ
ถ้ารุนแรงมากนักก็สึก ถ้าผิดทางอาญาก็ให้แผ่นดินเขาว่ากันไป
ครับ
กระบวนการตรงนี้ มันน่าจะให้เข้มแข็งมากขึ้นแต่แต่ที่สำคัญผมว่าเอาคนดีเข้าวัดหรืออย่างอื่นแต่เราก็ต้องช่วยอุดหนุนวัดในในรูปแบบที่
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นกัลยาณมิตรกันนะฮะแต่โดยหลักการของศาสนาพุทธแล้วเนี่ยพระนี่มีวินัยของตนเองอยู่หลายข้อเป็นสองร้อยกว่าข้อนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
อันถ้าหากว่าทุกคนเคร่งครัดตั้งแต่พระอุปัชฌาย์เจ้าอาวาสหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วยควบคุมกันเพราะกติกาทางพระพุทธธรรมเนี่ยมีเยอะมากหนึ่งพระจะไม่อยู่คนเดียว
ครับ ครับใช่ครับ
นะไม่ต้องสุงสิงต้องสัมผัสชาวบ้านหรือคนใกล้เคียงบ้างตามสมควรไม่ใช่เก็บตัวเงียบ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับครับ ครับ
หรือว่าทำอะไรที่เดินบาทคนเดียวก็ไม่เหมาะในบางครั้งนะครับ
อือฮึครับผมครับ
นี่ผมอาจจะพูดไม่ถูกต้องเท่าไหร่แต่เห็นด้วยว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีทั้งดีและชั่วนะครับ
ครับครับ
อันความดีเนี่ยมันก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเสนอ
ครับ อืม
เสนอข่าวสารออกไปแล้วเกิดเป็นภาพลบก็รอหน่อย
อืม
รอให้กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยตัดสินชัดเจนแล้วจึงเอาข่าวนั้นมาเสนอย้อนหลัง
แต่มันก็พูดยากอาจารย์เพราะอะไรไหมฮะ
ครับผมครับ
อย่างพระบางรูปเนี่ยนะครับหรือเอาจริงๆก็ไม่ใช่พระแล้วครับคือถ้าผิดแบบนั้นจริงๆก็เป็นอลัชชีเนี่ยตอนแรกแล้วครับ
ครับ ครับครับ
ชาวบ้านก็ไม่อยากไปยุ่งนะครับไม่ค่อยอยากไปสนใจเพราะว่าบางคนก็บอกว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์บางพระบางรูปก็จะมีอิทธิพลอีกต่างหาก
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าสื่อไม่นำเสนอถึงความ
ครับ
เหลวแหลกของของคนบางคนที่ไปห่มผ้าเหลืองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมว่ามันจะยิ่งทำให้สังคมเนี่ยยิ่งเลวร้ายลงไปใหญ่เพราะฉะนั้น
ครับ ไม่ไม่ผมให้เสนอครับ
ครับครับ
ให้เสนอแต่ว่าให้เสนอเมื่อมันจบสิ้นกระบวนการว่าพระองค์นั้นถูกถอด
อืมอืม อืม อืม
ผ้าเหลืองแล้วก็เข้าคุก
ครับ ครับ
หรือเข้ากระบวนการของศาลตัดสินแล้วเสนอข่าวออกมาแต่สิ่งเหล่านี้เขาเขาไม่ค่อยเสนอไงก็ต้องการเสนอข่าวร้อน
อืม อืม
hot hot issue ในวันนั้น
ใช่ ใช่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 
ทันที
ใช่
แต่สิ่งนี้บางทีมันอาจจะพลิกก็ได้
อืมเข้าใจครับครับผม
นะครับคือศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนไว้แล้วว่า เราอย่าไปเชื่อในสิ่งที่
ใช่
ไม่จริง
กาลามสูตรทั้งหลายนะครับ
ให้เชื่อ แม้แต่อาจารย์สอนก็อย่าเพิ่งเชื่อต้องคิดใช้โยนิโสมนสิการเนี่ย
ครับครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
คิดซะก่อนนะครับเขาเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์
ครับครับ ครับ
คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ
ครับ ครับ
พุทธศาสนาที่เป็นพระธรรมเนี่ย
ครับ
มันเป็นของจริงมันเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์แปลว่าจริง
ครับ ครับครับ ครับ
จริงตามธรรมชาติ
อืม
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงของคน
ครับ ครับ
นะพฤติกรรมเลวพฤติกรรมดีของคนอยู่ในกรอบของพระพุทธธรรมทั้งหมด
ครับ ครับ อืม ครับผมครับ
ดังนั้นถ้าเราปฏิบัติดีก็ต้องได้ดีใช่ไหมครับเราจะไม่มีการชงกันศาสนาพุทธไม่มีชง
ครับ ครับ
นะครับกรรมเก่ามีทางเดินทางกลับไปแก้
ครับ อืมครับครับ
มีแต่อนาคตที่ทำให้ดีนะครับอันมาแก้ชงแก้ชงวัดเหล่านี้ต้องตัดออกจากทะเบียนของความเป็นวัดพุทธ
ใช่ครับใช่ครับครับ ครับ
เพราะมันไม่ใช่พุทธแล้ว
ครับ
มันเป็นกึ่งอย่างอื่นไปแล้ว
ไสยศาสตร์เต็มไปหมดครับผม
นะครับใช่ ความเข้มแข็งของพระวินัยธรหรือความเข้มแข็งของสำนักพระพุทธศาสนาและกลุ่มการศาสนา
ครับ
ทั้งพื้นที่ทั้งทั่วประเทศเนี่ยครับรวมทั้งประชาชนอุบาสกประชาต้องช่วยสอดส่องและก็ตรวจสอบ
ครับ โอเค
ว่าพฤติกรรมของวัดเหล่านี้ถูกต้องตรงตามพระวินัยหรือไม่
ต้องกราบขอบพระคุณดรธรรมศักดิ์ที่
ครับ ครับครับ
กรุณาให้แง่คิดต้องขอบพระคุณอาจารย์ครับผมครับ
ครับครับขอบพระคุณมาก
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดที่ผมได้สนทนาวันนี้นะครับกับท่านนายกสมาคมและก็ท่านเลขาธิการพุทธสมาคมเนี่ยนะครับคงทำให้คุณเห็นแล้วนะครับว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากต่อประชากรของทั้งโลกนะครับและที่สำคัญคือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่ เป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธที่สำคัญของโลกวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยต้องกราบขอบพระคุณแขกผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับวันหน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดมุมมองที่เป็นประโยชน์นำไปใช้ได้จริงเพื่อความผาสุกของสังคมของเรานะครับวันนี้ต้องกราบลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ช่วง Society สัปดาห์นี้ค่ะ แวดวงสังคมจะมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X งานวันศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเตช บุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธี งานนี้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ที่พระราชทานพระราชานุญาต ให้วันที่ สอง เมษายน เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย เพื่อระลึกถึงและบำเพ็ญกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตที่บริจาคอวัยวะ และให้ผู้ได้รับอวัยวะได้มีโอกาสแสดงความขอบคุณต่อผู้บริจาค รวมถึงขอบคุณบุคคลและองค์กรที่ให้การสนับสนุนกิจกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารแพทย์พัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและเนื้อเยื่อ ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน บริจาคอวัยวะ สายด่วนศูนย์รับบริจาคอวัยวะ หนึ่งหกหกหก และ ดับเบิลยู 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 ดอท ออร์แกนโดเนท ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช บริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน โดยนายธีรยุทธกิจวรพัฒน์ ผู้อำนวยการธุรกิจสาขาและการร่วมทุน นำพนักงานจิตอาสาร่วมทำกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนบ้านห้วยระหง ในโครงการ บี เค ไอ อาสาพัฒนาโรงเรียน โดยการทาสีสนามกีฬาและเครื่องเล่นเด็ก การวาดภาพระบายสีห้องประชุม พร้อมมอบอุปกรณ์การเรียน เครื่องกรองน้ำดื่มพร้อมตู้กดน้ำดื่มโดยนางประภาพันธ์ผมเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนรับมอบ ณ โรงเรียนบ้านห้วยระหง จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ